จ้ะโอเคค่ะ
อ่ะไปนะคะ
อ่ะไปเลย
วันนี้รับ
เพลงมันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า
อ่ะไม่เป็นไร
มัน
อะไรนะ
ติดอยู่แล้ว
ไม่เดี๋ยวเวลาลง YouTube แล้วเสียงมาไอ้อะไรกันอย่างเงี้ยไม่เป็นไรพี่ก้าวไม่ต้องตกใจ
เอาติช่าวันนี้รับบทพิธีกร
ค่ะ
เอายังไงยังไงยังไม่พร้อมเหรอ โอเคยังเอาวันนี้รับบทพิธีกร
เดี๋ยวเราปรับนมหนูไปด้วย
เออ
โอเคค่ะวันนี้
เราต้อง record ไปแล้ว
วันนี้รับบทพิธีกรค่ะ
นะคะรับบทเป็นพิธีกร MC ค่ะดีใจมากคือ
เออ
วอนไปหลายสำนักข่าวแล้วว่าอยากเป็นนางแบบเขาก็ให้เธอมากสุดเกี่ยวกับแฟชั่น
เออ
MC
เออ
หนูดีใจมากจริงเพราะว่าหนูเนี่ยเดินไปก่อนแล้วต่อเขาบอกว่าไม่ต้องเดินแต่หนูเดินไปแล้วรอบนึงหนูอยากจะโชว์ให้น้องๆดูว่าการเป็นนางแบบที่แท้จริงมันเป็นยังไงอะค่ะ
เออ เออ
เรียกว่าเต็มที่ไหมคะวันนี้
วันนี้สุดๆเลยค่ะวันนี้นะคะหนูทำทุกอย่างพร้อมกันเลยค่ะทั้ง
เช่นอะไรบ้างคะ
ไลฟ์ใน TikTok นะคะให้กับแบรนด์นะคะแล้วก็เต้นกับดนตรีนะคะเป็น MC นะคะแล้วก็เป็นคนบอกทุกๆคนว่าให้ขยับไปนิดนึง
Organize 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 ด้วย
Organizer เป็นทุกอย่างเลยค่ะเป็นทุกอย่างจริงๆคุ้มค่ามากกว่าค่ะที่
เกินค่าตัวไหมคะ
อยู่ในงานของลูกค้านะคะคุ้มค่าค่ะ
เออแต่ว่าจอย
เกือบแล้ว
แต่วันนี้จอยวันนี้สนุก
สนุกมากๆเลยค่ะสนุกมากๆเลยค่ะ
เออ แต่วันนี้ฝนฟ้าตกนิดนึงติช่าแอบแซวตัวเองว่ายังไง
ใช่เพราะว่า ที่จริงเราต้องจากข้างนอกแต่ว่าฝนฟ้าเขาก็แบบไม่เป็นใจนิดนึงฉันก็เลยแบบว่าเอาขอโทษทีนะคะเป็นใช่เองที่ปักตะไคร้
เออ
ทุกคนแบบทุกคนในงานแบบอ๋อ
ไม่แปลกใจ
ทุกคนแบบโอเค
ถือเป็นการต้อนรับเธอ
เข้าใจละเธอนี่เอง
ถือเป็นการต้อนรับเธอเข้าสู่วงการ MC อีกคนหรือเปล่า
เออ
ได้นะคะหนูเป็นคนมีความสามารถมากมายเลยค่ะทำทุกอย่างค่ะ
เออก็เรียกว่าถ้าเกิดมีงาน MC อีกก็พร้อม
พร้อมค่ะเพราะว่า I can speak English I can speak Thai I can speak Swedish I can follow Portuguese ภาษาโปรตุเกสก็ได้ค่ะ
ควบหลากหลายหน้าที่ในงานเดียวได้
มากเลยค่ะเป็น organizer นะคะไลฟ์ไปด้วยนะคะเต้นด้วยนะคะ
เราแค่ราคาเดียว
แป๊บเดียวนะคะหนูขอ organizer นี้ก่อน
เบาๆตรงมือจะแตก
ไม่เป็นไรกบลิขสิทธิ์กบลิขสิทธิ์กบลิขสิทธิ์
ไม่คือ หนูนึกว่าหนูแบบพูดดังให้แบบเขาได้ยินแบบเพลงลิขสิทธิ์
ไอซีเออ
เดินหน้ามาเลยนะ
โอเคค่ะอ่ะพูดเบาขึ้นขอโทษค่ะพี่โอ้โหจะแตก
อ่ะไม่งั้นถาม เอาไม่งั้น
ฉันก็อายเลยเธอฉันก็เขินเลยทีนี้
ไม่
ขอโทษค่ะพี่หนูจะพูดเบาๆ
ไม่ใช่เสียงไมค์มันดีเพราะเพลงมันดัง
ไม่เป็นไรเพราะมันมิกกันไป
เออ
ขอบคุณพี่ๆนักข่าวรักหนูหนูรู้เลย
เพลงมันดังเพลงมันดังทำดีแล้วค่ะ
อ่ะถามเรื่องเลยที่บอกว่ามีคนจ้างเราไปกินข้าวอ่ะ
อ๋อเรื่องนี้เหรอแหววเรื่องมันเริ่มอย่างนี้ค่ะ
เออ
เขามีแม่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรแม่อะไรนะ
แม่น้ำหนึ่ง
แม่เล้า
เอาไปเรา
ไม่ใช่แม่สื่อ
ไม่สื่อ
ทำไมพี่รู้อ่ะ
ฮะพี่เคยทำมาก่อน
พี่เนี่ยแหละแม่สื่อ
โอเคเรื่องมันมีอยู่ว่ามีแม่สื่อนะคะมาบอกฉันว่าติช่าเนี่ยยูสนใจจะไปกินข้าวผู้ใหญ่ไหม
เออ
แล้วฉันแบบโอ้ my เออหรือเปล่าไม่แต่ฉันโดนแบบส่วนตัวคนหนึ่งอะแบบที่รู้จักกันต่อรู้จักกันต่ออะไรเงี้ย
อ่า ค้นหางานค้นหางาน
นางนกต่อง่าย
นะโอเคเขาเรียกนางนกต่อนะคะนกตัวนี้นะคะก็มาถามฉันว่าเนี่ยเธอสนใจจะไปกินข้าวกับผู้ใหญ่ไหมแล้วฉันแบบกินอะไรเหรอเขาบอกว่า มีเงินใช่แบบ oh my god how much เท่าไหร่เขาบอกมันเยอะมากเลย2 ล้านใช่แบบ oh มันไม่ใช่ดินเนอร์ปกติแล้ว มีคนอยากจะกินฉัน ฉันก็รู้สึกสวยขึ้นมาทันทีใช่แบบโอเคเขาคือใครอะไรยังไงอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเป็นแบบ businessman ไม่รู้ว่าเป็นใครค่ะ แต่ว่าเออสนใจไหมใช่แบบว่า too bad มีแฟนแล้ว
ค่ะตอนนั้นไม่
เขาบอกไหมว่าอายุอานามเท่าไหร่
ฮะ
อายุอานามเท่าไหร่ที่เขาจะชวนเราไปกินข้าว
หนูลืมถามอ่ะ
เออ
หนูไม่ถามแต่ว่าหนูบอกว่า คือตอนนั้นหนูแค่ช็อกในความสวยของตัวเอง
อืม
ว่าแบบมีคนพร้อมจ่ายขนาดนั้น เพื่อสิ่งนี้
เออ
แล้วก่อนหน้านี้หนูทำอะไรอยู่ ก่อนหน้านี้หนูให้ฟรีตลอด หนูเลยแบบโอ้ว้าว
เออ
เขาประเมินเราสูงมาก
สูงมากคือหนูคิดว่าของหนูมันก็เย่มันก็เย่มันก็เยี่ยมนะของหนูมันก็ amazing ขอพูดหน่อยนะคะของหนูนะคะมันก็ยอดเยี่ยม amazing เราก็รู้สึกว่าของเรามันดี
เออ
แต่แบบมูลค่า2 ล้านรู้สึกแบบ มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
แล้วคุณตอนนั้นคบกับแฟนได้ไปบอกแฟนไหมคะ
ไม่บอกเขาให้เขารู้ไว้ว่าเธอเนี่ยกำลังได้ของฟรีที่มีมูลค่า2
เออ
ล้าน ช่วยเคารพสิ่งนี้ด้วย
แสดงว่าถ้าไม่มีแฟน
ไปแน่พี่ หนูแบบหนู Amazing มากแล้วหนูก็จะไม่พูดเยอะเพราะเดี๋ยวเขารู้ว่าเขาต้องลดราคาเพราะหนูจะไม่ลดนะคะ
เออ
แล้วถ้าตอนนี้เราโสดแล้วเขามีคนมาติดต่อไปกินข้าวอีกอ่ะ
ว่าหนูก็จะทำเป็นเล่นตัว เพราะว่าปีก็เขาถามหนูหลายปีมาที่แล้วเขาถามหนูหลายปีที่แล้ว ตอนนี้นะคะหนูอัปเดตตัวเอง เป็นดาราที่ดังขึ้น หนูรู้สึกว่าหนูต้องการเงินที่มากขึ้นค่ะ
เอาค่าตัวเหรอตอนนี้
อัพค่าตัวแล้วมาคุยกัน private
กี่เท่ากี่เท่ากี่เท่า
เข้าเลยเหรอ
ถ้า2 ล้านถ้าตอนเมื่อก่อนเมื่อตอนนั้นมัน2 ล้านตอนนี้เท่าไหร่อัพ
เออ
2 ล้าน
อีก
มันผ่านมานาน
2ก็พอมั้ง
2 ล้าน
โอ้โห
ทำไมอัพน้อยจังเลยอ่ะ
สอง
เพิ่มมา200,000คือเพิ่มอะไร
โสองแสน
เพิ่มอะไรมันมีเอ็กซ์ตร้าอะไร
เพิ่มอะไร ค่าอะไรที่เราต้องเพิ่ม
ไม่รู้อ่ะเขา negotiate กันยังไง ไม่แล้วเดี๋ยวนี้ยังมีคนทักมาอยู่ไหม ไม่มีมีคนนั้นคนเดียว แล้วตอนนี้เขารู้ว่าหนูมาบอกพี่สื่อนักข่าวทุกคนเขาไม่มาแล้วนะคะ
เออ
ก็เออค่ะ
แต่จริงๆหลายคนจะมองว่าแบบนี้มันเหมือนแบบไม่ให้เกียรติเราอะไรอย่างเงี้ยจะรู้ที่ช่างมีมุมมองกับตรงนี้ยังไงบ้างหมายถึงว่าในความคิดของคนไทยเอาเงินมา
เอาเงินซื้อเรา
ฟาดเราอะไรอย่างเงี้ย
เอาเงินมาฟาดเรา
อ่ะ
เออ
เธอมองอย่างนี้ยังไงเธอมองมุมนี้ยังไง
เรามองมุมนี้ยังไง
หนูรู้สึกแย่มากค่ะ
ไม่นี่คือ
อันนี้วงการบันเทิงเหรออันนี้วงการบันเทิงเหรอ
ดราม่าใช่ไหมคือดราม่าเหรอ
ฉันแบบฉันก็แบบว่าอุ๊ย หนูรู้สึก เขาไม่อยากศักดิ์ศรีหนูมากค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของเงิน มันเป็นเรื่องของ power เขาต้องการจะมีอะไรกับหนูไม่ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าฉันแค่จะมีเซ็กนะ
เออ
เออ
มันเป็นเรื่องของว่าฉันได้กินผู้หญิงคนนี้แล้วเขาเป็นของฉัน
อ่า อ่า
หนูจะไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีเด็ดขาดค่ะ โทรเบอร์มาได้นะคะ
อ๋อแสดงว่าถ้าเขาติดต่อใหม่อีกทีหนึ่ง
ไม่ yeah sorry อันนี้หนูพูดเล่นๆไปแต่ว่าหนูก็แบบ ชอบให้ฟรี
ไม่งั้นเรามองในเรื่องนี้ยังไงบ้างกับการที่เขาดิวมาไปเพื่อที่จะไปกินข้าวเพื่อที่จะหวังในตัวเราด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงเรามองตรงนี้ไง
คือหนูเคยคิดแบบอันนี้คิดในหัวจริงๆหนูคิดว่าโอ้มันก็อยากได้ขนาดเนี้ยวันนี้ฉันโสดเธอมาถ้าเกิดเรามีอะไรกันแล้วเธอเก่งแล้วเธอดีอ่ะฟรีถ้าเกิดไม่ดี2 ล้านเหมือนเดิม2.2 ล้าน
เลิศอยู่
ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวฉันเองเนี่ยคือใครจะเดียวอะไรก็แล้วแต่เขาส่วนตัวหนูยัง ไม่พร้อมอะค่ะขอทำใจนิดนึง
จริงๆอันนี้เรื่องนี้ผู้จัดการเล่าให้ฟังใช่ไหมหรือว่าติช่ารู้ด้วยตัวเองเลย
ไม่ใช่แม่นกตัวนั้นไง
แม่นกมาบอกเลย
ไม่ใช่นกไม่เกี่ยวผู้จัดการเลยนกตัวนี้
ก็คือนก
ก็คือยิงตรง
นก
direct message เลย
เลย
รู้จักใช่นกรู้จักนกไม่หนูรู้จักนกตัวนี้นกตัวนี้เขามีประสบการณ์เรื่องนี้เป็นพิเศษเลยเชื่อได้คือหนูไม่ได้พูด
เออ อ่า
fake news นะคะมีคนอยากซื้อจริงๆไม่ใช่คิดเอง
แสดงว่านกตัวนี้ก็ไม่ได้ทำแค่เราคนเดียว
ใช่ใช่เขาคงซื้อคนอื่นอาจจะแพงกว่านี้ด้วยซ้ำใครจะไปรู้
แต่ของเราก็แพงแล้วนะ2 ล้านน่ะ
นะหนูก็มันก็พอดีอ่ะ
เอ
มันก็
ออะไรนะวันนี้คือยังไงเราโสดอยู่
แต่ วันนี้โสดอยู่ค่ะโสดอยู่แต่ถ้าเกิดพี่เห็นหนูกับใครนะคะก็แบบว่า dating there and here นะคะเพราะว่าหนูเป็นคน popular แล้วเป็นคน hot อย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นธรรมดา
คนไทยมายังจ๊ะคนไทย
ไม่มีคนไทย
เออ
ไม่รู้พี่เขียนข่าวกันยังไง
เออ
ความผิดใคร พี่ต้องเขียนให้ดีกว่านี้ แล้วหนูขอเคลียร์ข่าว
ว่า
หนูมาวันนี้หนูมาเคลียร์ข่าวคนบอกว่าติช่าไปเขียนข่าวพาดกันแบบพาดกันมั่วซั่วมากเพราะว่าติช่าอยากมีแฟนคนไทยหนูบอกว่าหนูอยากลอง
เออ
ลองของคนไทย
ลองไม่ใช่มีแฟนแฟนมาอีกเลเวลหนึ่ง
เออ
นี่นะคะก็มาเคลียร์
ก็คือใช้คำว่าอยากลอง
แมน
ไม่
อยากลอง
เออแล้วเมื่อกี้เจอโยชิเป็นยังไงบ้างเพราะในรายการเราจะขอสัมผัสของเขา
ค่ะ เขาไม่ให้หนูสัมผัส เขาอยากจะขอด้วยความเคารพแล้วนะเขาไม่ให้หนูสัมผัส ไม่ เขาบอกว่าแล้วเขาก็มาสอนหนูนะคะวิธี deep throat นะคะวิธีแบบว่าเปิดคออะไรอย่างเงี้ยมัน Amazing มากเลยค่ะถ้าใครอยากดูก็ไปดูใน YouTube ติช่ากันติชาได้นะคะ
ติช่าเทรนคนไทยเขา
อะไรนะเพลงอะไร
ของตัวเองเทรนคนไทยเวลาเขาโสดนานๆแต่เขาต้องแบบว่าขอตรงขอพระขอเจ้าขออะไรอย่างเงี้ย
อย่างโยชิยังไปขอพระพิฆเนศ
เอออย่างนี้ขอที่เองเออ
อย่างโยชิแฟนเขาหล่ออย่างไงเขาไปขอพระตรีหน้าเซ็นทรัลเวิลด์
ปฏิ
เออของเราต้องมีขอไหม
ติช่าเคยมีความคิดจะขอเทพอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ขอหัวเหรอ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ขอแฟนขอแฟน
ใช่
ตอนนี้นะคะยัง โหมันก็จะเยอะเลยนะพี่
เอาที่เราต้องการนะช่วงเวลา
ตอนนี้นะคะต้องการงานมากกว่าค่ะผู้ชายแบบไหลมาเทมาอยู่แล้วคือนี่เป็นสิ่งที่หนูแทบจะ
เออ
แป๊บนึง
ไม่ต้องขอเลยนะคะ
แป๊บนึงอันนี้เล่าหรืออวด อันนี้เล่าหรืออวด
หนูเอาคนอื่นเขาไม่ได้กินกันเขาแห้งแล้งกันเหรอคะ
คือ
ใช่ไหมไม่จริง
ผู้ชายไม่ขาดสาย
หนูไม่เคยขอผู้ชายพูดเลยเพราะว่าแบบ look at me
You so beautiful.
So beautiful amazing จริงๆไม่หนูไม่เคยมีปัญหาเรื่องผู้ชายตอนนี้ค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดอีก10 ปีมีปัญหาก็ค่อยมาถามกันอีกทีแต่ตอนนี้แบบมัน so amazing อ่ะหนูไม่เคยขอเรื่องผู้ชายเลยหนูได้ตลอดน้ำมาเทมายกเว้นผู้ชายไทยยังไม่ให้มาลองนะมาเซ็
ขายของหน่อยทำไมผู้ชายต้องมาลองเรา
เพราะว่าฉันนะ จะพูดอะไรตรงนั้นดิฉันยังไม่ขายตรงนั้น เธอจะได้ฟรี เอาไหมล่ะ
เป็นโปรโมชั่น
ใช่ถ้าเกิดว่าขายเมื่อไหร่แล้วก็
เนี่ยถ้าเกิดขายเมื่อไหร่เนี่ยใครจะซื้อไหว
อันนี้จะว่าคนไทยเท่านั้นไหม
คนไทยเลย เป็นแบบ only Thai man Thai man I love you
Thai men ต้องมีลักษณะยังไงบ้าง
ไทยบ้าน
ไทยบ้านดำแดง
มี ref คนไทยไหมอาร์ตพสูตร
อะไรนะ
มี ref คนไทยไหม ref คนไทยอาร์ตพสูตร
หนูชอบแบบโหดๆหน่อย
ไทยบ้านไง
ยกปู
เตะบอลเสร็จตอน4 โมงเย็น
บัวขาว
บัวโอ้บัว
ดาราในวงการมีใครบ้าง
เอาจริง ๆ นะเขาเซ็กซี่อะพี่ หนูชอบแบบ เอาจริงๆอะถ้าเกิดให้ดุดัน ไม่เกรงใจใครจริงๆ แบบออกมาสดๆจากคุกเลยชอบ
ต้องมีคดี
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ตอนที่ไปถ่ายแฟชั่นกับอาร์ตสุอ่ะ ตอนที่ไปถ่ายแฟชั่นกับอาร์ตสุแล้วเราไปสไลด์ของเขาอ่ะ
อะไรอยู่สไลด์อะไร
ที่ไปถ่ายแฟชั่นกับอาร์ตสุอ่ะแล้วเราก็แบบว่าขยับก้นเข้าไปหาแต่เขาขยับออก
จริงเปล่าไม่เชื่อ
มันมีคลิปออกมา
ก็หนูก็ทำแบบโพสท่าได้เปล่าคะ
ไอ้เห็นไหม
หนูโพสท่าหนูโพสท่าหนูโพสท่าค่ะ ไม่หนูไม่คิดอะไร แต่พี่เขาอ่ะ
คิด
คิดหรือเปล่า ถ้าเกิดพี่คิดพี่ก็DM มา สรุปเขาไม่ DM เด็ดขาดเพราะว่าวันต่อมาพี่อาร์ตมาสู่พี่ก็จะแบบทุกคนอย่างเงี้ยถึงแล้วค่ะ
โอเคนะโอเคเนาะขอบคุณครับ
มากค่ะ
ไม่เคยยอมให้เรา